สวัสดีค่ะ หวยเด็ด789 คลิปนี้อยู่กับทิตา789 ค่ะ วันนี้ทิตาจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากสำนักดังทั่วประเทศมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้ทิตาจะมีเลขเด็ดสำนักไหนมาให้ทุกคนได้ชมเป็นแนวทางบ้าง
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse.
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากสำนักดังทั่วประเทศ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ด789 รวมข่าวเลขดัง ฟังชัด กระชับทุกข่าวหวย สำหรับวันนี้ทิตาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ